กับข้าวมาแล้วกับข้าวโอ้ เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่แล้วแล้วเป็นจังได
ไส้กรอกข้าวจีมูลไปคำแรก
อืมจริง ฮัลโหล เพื่อนๆลูกๆหลานทั้งหลาย
โทรหาใครฮัลโหล
แม่ดาสิ มื้อนี้แม่ดาสิมาจี้ก็จี้กินแต่ว่าบรรยากาศมันคือเป็นใจนะฝนตกเมิดมือเมิดเว้นเอาเพิ่นเขาจี้นี่กินได้ทุกเวลาทุกทุกทุกหนาบ่กินบ่บ่จำเป็นแต่หนาใดหนาใดหน้าหนาวก็ดีนั่งเป่านั่งเป่ากองไฟนี่พากันนั่งจี้เขาจี้กินบ่อยปรากฏว่า
ที่เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์แม่นี่เกิดมานี่เขาก็กินเลยติ
แซ่บหลาย เออ แม่นใบปลาแดกบองเด้อปลาแดกบองของในบัดนี้ปิ้ง
แมน <laughs> จริงเหรอ
ข้าวจี่แท่งๆกลมๆจำได้ไหม
ที่สอง
อ๋อเออใช่ใช่
จำจำร้านนั้นได้ไหมที่เราพาแม่ไปกิน
ใช่ที่แบบเป็นแท่งแบบ
อ่า
กลมๆอย่างเงี้ย
นี่แหละ
แล้วหอมด้วยนะ
หอมเนย
ได้
หอมเนยเหมือนเขาใส่เนย
จำได้ว่าเขาทาเนย
มามาเบิ่งสูตรกัน สูตรของยายดาเนี่ยบ่มันบ่คือสูตรผู้อื่นเด้อมันเป็นสูตรข้าวเหนียวมูน
ว่าสั้นจ้ะ
อืมมาซอนมาสั่น
เฮ้ยแม่ข้าวเหนียวมูนที่กินกับ
เออมันกินได้บอกบ่เคยกินเลย
มะม่วงเหรอ
เออกินกับบักม่วงกินกับยังไงล่ะมา
มันทำข้าวจี่ได้ติ
ได้
นี่ทุกคน
มาอยากเบิ่งกันมาดูสูตรกันเร็วบอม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 
กะทิขวดสิ
อืมที่ครัวได้ละ ทีนี้มันท่านไหมเองวะ อันนี้คือข้าวเหนียวนึ่งนะคะนึ่งไว้ก่อนนี่นี่นี่แต่สลับรุ้น ว่าหอมหวยหวยอยู่ในข้าวเหนียวพี่น้องเลย ตั้งน้ำกะทิก่อนก่อนอื่น น้ำตาลทราย ใส่ลงไปในน้ำกะทิเรานี่นะ อืม เคี่ยวแล้วก็เกลือนะคะ เกลือครึ่งช้อนชา อืม น้ำกะทิร้อนแล้วนะคะทีนี้
โอ้โห
เทลงเลยปึ๊บ
โอ้โห
แต่เราจะไม่เอาข้าวหมดนะเพราะมันเยอะไป ข้าวร้อนๆกะทิร้อนๆใส่กันเลย ใส่ลงไปเลยค่ะทั้งทั้งที่ร้อนๆอยู่เนี่ยใส่ลงไปเออให้หมดเลย อืม แล้วก็มูนเข้าไปคลุก เคล้าเข้าไป
กล้องไอขึ้นเลยทุกคน
อืม นี่นะคะ วิธีมูนข้าวเหนียวค่ะไม่ยากค่ะไม่ยาก ทำทำข้าวเหนียวมะม่วงก็เหมือนกันนี่แหละ ถ้าอยากข้าวเหนียวนุ่ม ก็ทำอย่างนี้ อืม นี่เห็นไหม
เออจริงๆก็แป๊บเดียวเนาะ
อืม
อืม
เนี่ยมูนเข้ามันเข้ากัน
โอ้โห้
โอ เป็นมันเป็นเงางามบ่
อืม
อ่า
แล้วทำไงปล่อยให้แห้งเหรอ
ปล่อยให้มันเย็นสักหน่อยให้มันเย็นเลยล่ะเราเราค่อยมาปั้นใส่
อืมแค่นี้นะข้าวเหนียวมูน
เออ
โอเคโอเค
ง่ายจะตายไป ควัก แต่ก็ ควักโอ้ รุนแรงถึงยายดาน
ยาย ยายแรงโพดเออมันนี้วันอาทิตย์ใส่สีแดง
ฟงดงฟง ดิ้ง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 
ห่าวห่าวนะคะ
วันนี้วันหยุดทุกคนวันนี้
ห่าวแล้ว
วันนี้วันหยุดวันนี้วันหยุดหมูปลาร้าไม่ได้ขาย
หาว หาวสนอยายดาดิ ไอ้กินข้าวจี้เขามากินข้าวจี้มันขึ้นนะ
ไหนดูสิ
ไง
อ่ะ
ง่ายกลมๆสวยไหม อืม
นี่ ตาทุกคนเห็นไหม ข้าวจี่
ข้าวกี่มูล
อืม มีของเล่นอะไรกันใหม่อ่ะ
<laughs> คุณป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข้าวกี่มูลค่ะ ทาไข่แล้วนะโอ้
เออ
พูดอะ
อืม เดี๋ยวเราค่อยกลับนะทุกคน รอให้อีกฝั่งหนึ่งเหลืองเออก่อน อุ้ยดูดิสีน่ากินนะ
อืม
จานนะบะมีจานแม่จานนะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาจาน
นี่ชิมบังอนนท์ก่อนไหม อุ้ยอันนี้ท่าได้เลย เดี๋ยวเด้อ มา
มันก็เสียบตัว
อ๋อวันนี้หาจิกลับแล้ว
เดี๋ยวเอา
อืมถือจ้าเหรอ
จีข้าวจีข้าวจี
มาแล้วนะไข่ยังไม่สุก
ให้ไข่สุกก่อน
ทานได้แล้ววันนั้นน่ะ
คุณยายทานอันนี้ได้แล้ว
ตวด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  ตวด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  ไฟใหม่กล่องซะเนาะ นี่ เอาเกียกกิ่งสิละตุยตุยตุยไข่เห็นปะ อืม อันนี้ก็มัดวิ่ง
อันนี้น่าจะเสร็จแล้วมั้งเนี่ยเนาะ
ชิมเลยได้ไหม
อ่ะ
ชิมเลยได้ไหม
เออลองชิมสิ เป็นยังไง
อืมหอม
พูดถึงความรู้สึกก่อนหอมไหม
อืม
เป็นไง
เข้าใจละ
ไหน
เหมือนดูบัว เหมือนเลย
อืมเราก็ทำอย่างนี้แหละ
อืมอืม
อืม
เหมือนที่เรากินมันนั่นเลย
อืม
แต่วันนั้นเขาน่าใส่เนยไปหน่อยนะ
อืมหอมมาก
อืม
อร่อยด้วยไปข้างในอย่างนี้เลย อืม อืม คือเรื่องแบบ มีข้าวเหนียวมูนแล้วมีไข่แบบเหมือนไข่ปิ้งอ่ะแล้วนี้ลองไปกินก่อนไหมอ่ะอร่อยไหม
ไม่จะบอกจะเอาเป็นไม้
เสียบไม้ให้ลูกดิป้า
เออนี่กำลังได้กินลูกแป๊บนึงจะกลับด้านนี้โอ
โอ้
เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่แล้วแล้วเป็นจังได
ไส้กรอกอีสาน
อืม บอแมน
เขาจี้ เดี๋ยวไงให้เห็นบ่นี่ท่าใครเดี๋ยวไงโอ้ฮอนฮอนฮอน
ข้าวจีโอ้ฮอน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  ฮอนฮอนฮอน
โอ้ฮอนฮอน
อืมดูดิ
อืม
สีทองเลยนะ
สีทองเหลืองอลาม
ทองเหลืองอาราม
เรื่องอลามแท้แลตะลึงอากัดแล้วได้ปะเนี่ย
อ่ะ ยายดาซิมันก็เด้อเป็นไงเสียบ่
หนึ่ง สองสาม
ข้าวจีมูลไปคำแรก
อืมกินมู
อืม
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 ถ้าได้ลาบน้ำตกอะไรหน่อยนะ
แซ่บแซ่บ
มันมันมันหวานนวลนัว
อืมบ่หมดเท็ดบ่ตอแหลเลยพี่น้องสุดยอดเลยอืม
อืม อืม
อือ
อ
อืม
หือื
ม
อืมอร่อยได้
แซ่บอ่ะ
จ้ามาก
อืม
อร่อยจริงอันนี้ทุกคน
อืม
ยกโป้ให้เลย
อืม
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 แล้วดูไข่ดิคะมันซึมเข้าไปข้างในเนื้อดูดิทุกคน เห็นไหม
ทำมา
ฟื้นฟู
อืม
ฟื้นฟู
ทำดู อืม
เห็นไหม
อืม
ไข่มันเนื้อไปเวลาเรากัดแล้วมันจะได้ ความอร่อย
ฟื้นฟูสมัยตะกี้จี้เขาจี้กินกันแต่เป็นสาวเป็นเด็กน้อยแต่เป็นสาว
อืม อืม
เป็นเด็กน้อยกระทั่งเป็นสาวมาพากันจี้เขาจี้กินตะกี้
อืม
กับข้าวมาแล้วกับข้าว
ข้าวจีด้วย
ข้าวจีมาแล้วข้าวจี
อร่อยจริงอันนี้
เดี๋ยวก็เดี๋ยวนี้เขาฮิตกันนะในกรุงเทพเขาขายกันนะนี่เด้อ
หากินยากด้วยนะ
อืม หากินยากหน้าหนาวยิ่งขายดีแม่
เออ ขึ้นห่างคุณได้ห่างกับมีแล้วนี่
อืม
อย่าว่าไป
เหมือนกินเหมือนกิน
มา
มันไม่เหมือนเขาเรียกว่าอะไรมันไม่เหมือนข้าวจี่ทั่วไปเนาะ
แม่เมนูนี้ เมนูนี้อยากเอาใส่ไปอีกอ่ะ
อืมกะทิ
อืม
อร่อยมาก
อร่อย โอเคไป
อร่อยจริงๆไป
ไปกินกับปลาร้าบองกัน
มา
คลิปนี้ก็ไม่ยังมากมายขอลาไปกิน ตำปลาแดกบองบองบองกันด้วยเด้อ
อืมโคตรอร่อยเลยโคตรอร่อยเลย
เอ้ย
ไออันที่มูลอร่อยมาก
อืม
บ๊ายบาย
อย่าลืม
อย่าลืม ปักปักปักให้ยายดาได้เด้อลูกๆหลานบ๊ายบาย
อืม อร่อยจริง
ที่บ้านเราขายได้นะเนี่ย
อืมอร่อยจริงเนี่ย